มื้อนี้แม่ใหญ่สำรวยมาอัปเดตห้องให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ช่างเพิ่นกำลังก่อเสร็จก่อแล้ว แต่เพิ่นว่า มื้ออื่นฉาบบ่ได้พี่น้อง โอ้ยเสียงรถบ้านข้างๆเพิ่นเบิ่นเนาะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เสียงบ่ค่อยชัดเจน ก็ขอโทษขออภัยมาไว้ณโอกาสนี้เนาะ กะมื้อฮื้อพุ่นละพี่น้องเพิ่นสิมาฉาบให้ เพิ่นสิมาฉาบให้แล้วก็ จั่งทาสีว่ากันไปทีละขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะ มีน้อยก็ค่อยเฮ็ดไปเทื่อละนิดเทื่อละน้อย แม่ใหญ่สำรวยก็ ลูกจนใหญ่เป็นสาวหมดพี่น้องเอ้ยข้างล่างยังบ่ทันมีห้องอยู่ ก็เลย พอมีได้เฮ็ดก็เลยเฮ็ด ไว้มีแต่ลูกผู้หญิงพี่น้องเพื่อว่า ลูกกลับมาแต่กรุงเทพสิได้เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพร สะดวกสบายเนาะเข้าห้องไผห้องมัน ก็บ่ทันสมบูรณ์ดีดอกพี่น้อง ยังอีกหลายอย่างเนาะเฮ็ดบ้านมันก็มีแต่บ้านบ้านออกไปเนาะพี่น้องเนาะได้สิตีฝ้าได้สิใส่แอร์หลายอย่างหลายแนว ก็ค่อยเฮ็ดไปซั่นล่ะ มีเงินเทื่อละน้อยก็เฮ็ดเทื่อละน้อยจ้างช่างเพิ่นก็บ่ บ่หนักหนาปานใดดอกพี่น้องช่างเพิ่นก็เฮ็ดรายวัน ก็เฮ็ดได้ ไวมาตรฐานอยู่ แม่ใหญ่สำรวยว่าที่แรกว่าสิเอายิปซัมพี่น้อง สิเอายิปซัม แต่ย้านมันบ่มาตรฐานเนาะพี่น้องเนาะ ยิปซัมนี่ ได้ยินเขาเขาว่ามันต้องใส่โครงเหล็กเดี๋ยวก็สิซื้อเหล็กอีกก็สิเปลืองเงินหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บอกกะสี่ร้อยก้อนก็เต็มอยู่พี่น้องซื้อมาห้าร้อยก้อนก็เอาไปก่อให้ลูกร้อยหนึ่ง พ่อมัน อันพ่อให้ลูกได้ครึ่งหนึ่ง ลูกก็ บอกบ่พอ ก็งบหมดก็เฮ็ดพักไว้ก่อน ก็ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานนี่ก็มีแต่บ้านกับบ้านเนาะพี่น้อง เฮ็ดบ้านเฮ็ดบ้านเขาว่า เฮ็ดแล้วก็หายเลยเงินหากแต่ว่ามันก็จำเป็นต้องเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตคนเฮาเกิดมาก็ต้องสร้างต้อง ทำเนาะพี่น้อง ต้องกินต้องใช้ต้องสร้างต้อง เฮ็ดคือบ้านคือเมืองเขานั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้แม่ใหญ่สำรวยก็ มาอัปเดตให้เบิ่งอย่าพึ่งรำคาญเด้อพี่น้องแม่ใหญ่สำรวยตัดคลิปบ่เป็นก็ให้พ่อแม่พี่น้อง ติดตามทุกคลิปไปเนาะพี่น้องเนาะช่องแม่ใหญ่สำรวย ยายสำรวยแฟนเพจทาง TikTok ทาง เฟซทางไลน์ทาง ช่อง YouTube เนาะพี่น้อง ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้แม่ใหญ่สำรวยแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่สำรวยเฮ็ดคลิปใหม่ๆอีกต่อไป <coughs> โอ้ยขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ยคันคอไอ ก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ร่ำให้รวยให้เฮงๆเด้อพี่น้องเด้อเงินไหลนอง ทองไหลเข้ากระเป๋าสุผู้สุคน เฮ็ดบ่พอได้ก็ให้ได้เฮ็ดบ่พอมีก็ให้มีเนาะ เฮงๆรวยๆพี่น้องโอเคจ้า